กำหนดให้มีสภาการตรวจสอบภาคประชาชนประกอบด้วยผู้แทนจากสมัชชาพลเมืองหนึ่งในสี่ ภาคประชาสังคม เอ็น จี โอ ทั้งหลายในจังหวัดนั้นหนึ่งในสี่แล้วก็ภาคประชาชนที่จับสลากกันมาฮะอีกครึ่งหนึ่ง มีหน้าที่มาดู พฤติกรรมทางจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งในจังหวัดนั้น การจัดซื้อจัดจ้างในจังหวัดนั้น การใช้อำนาจในจังหวัดนั้น ถามว่าทำไมต้องมีสภาตรวจสอบภาคพลเมืองระดับจังหวัดคำตอบก็คือว่า คุณเห็นไหมเนี่ยกรุงเทพเนี่ยกล้องทีวีมันอยู่อย่างเงี้ย ขยับซ้ายโดนตรวจสอบโดยสื่อมวลชนขยับขวาโดนตรวจสอบโดยปปช.ขยับไปข้างหน้าสตงมา แต่พอไปอยู่ที่หนองคาย หนองบัวลำพู แม่ฮ่องสอน ไม่มีใครสนใจ สื่อไม่ตามไปดู แล้วเจ้าพ่อก็เยอะนะต่างจังหวัดเนี่ย เพราะฉะนั้นสภาตรวจสอบภาคพลเมืองจึงต้องเกิดขึ้น แต่ทำยังไงไม่ให้สภาตรวจสอบภาคพลเมืองนี้กลายเป็นเครื่องมือเจ้าพ่อ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ที่จะอยู่ในสภาตรวจสอบภาคพลเมืองนี่อยู่สั้นๆไม่เกินปีนะครับ แล้วต้องเปลี่ยนแล้วห้ามกลับมาอีก คุณจะได้ไม่เป็นผู้มีอิทธิพลประจำจังหวัด และนอกจากนั้น ท่านที่เคารพครับ รัฐธรรมนูญปี สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ย นักการเมืองระดับชาติทำผิดกฎหมายทำผิดจริยธรรมเนี่ย กล่าวหาก็ต้องส่งไปปปช.ปปช.ไต่สวนแล้ว ส่งเข้าไปให้วุฒิสภาถอดถอนด้วยคะแนนเสียงสามในห้าไม่มีใครถูกถอดเลย และส่งฟ้องศาลฎีกา วันนี้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้บอกว่าเราจะแยก เรื่องเป็นสองประเภทแล้วนะ ประเภทที่หนึ่งถ้าคุณทุจริต คุณจงใจใช้อำนาจหน้าที่ ขัดต่อรัฐธรรมนูญกฎหมาย คุณทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการเป็นเรื่องเทคนิคทางกฎหมายต้องการพยานหลักฐานมาก ส่งปปช.เหมือนเดิมปปช.ว่าไป ถ้าปปช.เห็นว่ามีมูลก็ส่งไปให้ รัฐสภาสอดถอน หรือและส่งไปให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาตัดสิน แต่ถ้า นักการเมืองระดับชาติฝ่าฝืนจริยธรรม คราวนี้ล่ะ คนที่จะตัดสินคือ ประชาชนคือพลเมือง สมัชชาคุณธรรมแห่งชาติจะเป็นเวทีอีกเวทีหนึ่งของประชาชนที่จะเข้ามาดูแลมาตรฐานทางจริยธรรมแล้วก็ตรวจสอบการประพฤติผิดจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทั้งหลาย ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเป็นรัฐมนตรีถ้าเป็นสสสวทำผิดจริยธรรม เห็นไหมในอดีตชกกันในสภา หรือทำผิดจริยธรรมร้ายแรง พอสมัชชาคุณธรรมสอบสวนแล้วเห็นว่ามีมูล ไม่ถอดถอนแล้วครับ ส่งรายชื่อไปให้กกตกกตก็ขึ้นลายทะเบียนรายชื่อรอไว้ พอมีการเลือกตั้งทั่วไปครั้งต่อไปก็เอาชื่อคนเหล่านี้ไปถามประชาชนว่าถอดไหม คนที่จะถอดนักการเมืองเหล่านี้คือประชาชนครับ ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีก็ลงลงคะแนนกันทั้งประเทศ เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด แต่ถ้าเป็นสสสวคุณได้รับเลือกมาจากภาคไหนในหกภาค ก็ลงคะแนนกันในภาคนั้น ถ้าประชาชนด้วยคะแนนข้างมากบอกว่าไม่ถอดก็จบ ถ้าประชาชนโดยคะแนนข้างมากบอกว่าถอดก็ถอดแล้วต้องห้ามตำแหน่งดำรงตำแหน่งไปห้าปี ถามว่าทำไมไม่ส่งไปให้รัฐสภาถอดถอนคำตอบก็คือว่าเรื่องจริยธรรมไม่เหมือนเรื่องทุจริตเรื่องทุจริตเนี่ยก็เป็นเรื่องกฎหมายใช้พยานหลักฐานบางทีหลายพันหน้า และมันซับซ้อน ยากประชาชนอาจจะไม่เข้าใจแต่ถ้าเป็นเรื่องผิดจริยธรรมเนี่ย ไม่ยากนะ ไม่ยากประชาชนสามารถตัดสินได้ นี่ก็คือสิ่งที่ สิ่งที่เราเรียกว่าความเปลี่ยนแปลง อันดับต่อไปที่วันนี้พรรคการเมืองดิ้นกันมาก คือระบบเลือกตั้งในเวลานี้เรากำลังจะเปลี่ยนระบบเลือกตั้งเป็นระบบบัญชีรายชื่อ และระบบเขตเหมือนเดิมสัดส่วนผสมประชาชน ลงสองใบมาอย่างนี้ไม่เคยสับสนหรอก สี่สิบก็เลือกปาร์ตี้ลิสต์ เลือกเขตห้าสิบก็ปาร์ตี้ลิสต์เขตคราวนี้ประชาชนก็จะเลือกปาร์ตี้ลิสต์ แล้วก็เขตนั่นแหละ แต่เดี๋ยวมันจะมีวิธีคิดจำนวนสสต่าง ท่านจำได้ไหมในปี สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ยบัญชีรายชื่อนั้นเราเรียกว่าบัญชีรายชื่อแบบปิด แบบปิดก็คือว่าพรรคการเมืองจัด คุณกุ้งให้อยู่เบอร์หนึ่ง คุณหอยให้อยู่เบอร์สามสิบ เราเลือกพรรคได้อย่างเดียว ถ้าคะแนนเสียงเยอะคุณกุ้งก็ลอยลำเข้าไป และถามว่าใครจัดบัญชีรายชื่อคำตอบก็คือหัวหน้าพรรคจัด พรรคการเมืองไทยที่ไม่ค่อยเป็นประชาธิปไตยนี่หัวหน้าชี้สายหันขวาหันนะ แล้วเขาเอาใครลงเบอร์หนึ่ง ส่วนใหญ่เอาตัวเขาเอง เอาคนที่เป็นนายทุนพรรคเอาคนที่หัวหน้าพรรค happy เท่านั้น อดีตสสคนหนึ่งอยู่ขอนแก่น คุณหมอเปรม เปรมศักดิ์เจียยุรักษ์ ท่านมาเล่าประสบการณ์ให้ผมฟังเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยท่านบอกว่า บัญชีรายชื่อตอนแรกอยู่ลำดับสิบเก้า ต่อมาอยู่ลำดับที่เก้าสิบห้า เพราะว่าตอนที่เลื่อนจากสิบเก้าลงมาเก้าสิบห้าเนี่ยเพราะวิจารณ์ นโยบายพรรค เขาไม่พอใจเขาก็เลยก็เลยไปไว้ที่เก้าสิบห้า ประชาชนไม่มีสิทธิ์จะบอกว่าหมอเปรมขึ้นมาเป็นเบอร์สิบหรือเบอร์หนึ่งนะ แต่ต่อไปนี้ ในเวลาเลือกตั้งบัญชีรายชื่อที่เรียกว่าปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย ประชาชนมีบัตรสองใบเหมือนเดิมคือบัตรใบที่หนึ่งเลือกสสเขตบัตรใบที่สองเลือกปาร์ตี้ลิสต์ แต่ประชาชนจะมีอีกหนึ่ง โอกาส ในปาร์ตี้ลิสต์สามสิบคนนั้นน่ะ คุณกุ้งเบอร์หนึ่งคุณหอยอยู่เบอร์สามสิบแต่ผมชอบคุณหอยมากกว่า ผมก็จะเขียนเลขสามสิบลงไปในเบอร์ปาร์ตี้ลิสต์ ผมกาปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยจะต้องกาสองครั้งนะครั้งที่หนึ่งคือกาเลือกพรรค พรรคกอไก่ แล้วก็ต้องกรอกเลข ในพรรคกอไก่บัญชีรายชื่อนี่มีสามสิบบัญชีรายชื่อใช่ไหมมีสามสิบคนใช่ไหมกุ้งเบอร์หนึ่ง หอยเบอร์สามสิบหัวหน้าพรรคชอบกุ้งมากกว่าก็กุ้งไปใส่ไว้เบอร์หนึ่ง เอาละแต่ผมชอบหอยอ่ะ ผมก็เอาเบอร์สามสิบใส่ลงไปในบัญชี แล้วเวลานับคะแนนเนี่ยก็นับสามหนหนที่หนึ่งคือนับสสเขตหนที่สองคนนึงนับบัญชีแล้วหนที่สามมานับดูที่ว่า ในบัญชีของพรรคหนึ่งนั้นเนี่ย กุ้งได้มากกว่าหอยหรือเปล่า ถ้าหอยขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่ง ทั้งทั้งที่พรรคจัดหอยมาอยู่เบอร์สามสิบนะ ไอ้กุ้งที่พรรคบอกว่าเป็นนายทุนใหญ่เป็น คนที่หัวหน้าพรรคอยากได้ก็จะลงไปอยู่ในลำดับท้ายๆโอ้โห พรรคการเมืองเต้นกันใหญ่เลย ทำลายพรรคอย่างนั้นนี้ไม่ใช่ครับ ตรงกันข้ามระบบบัญชีรายชื่อแบบเปิดให้ประชาชนสามารถจัดลำดับสสในบัญชีรายชื่อเองคือการคืนอำนาจไปให้ประชาชนพลเมือง และ คนที่อยู่ในบัญชีเมื่อก่อนไม่เคยเดินหาประชาชนใช่ไหม วันนี้ต้องลงไปเดินแล้ว กุ้ง เขาอยู่เบอร์ต้นเขาไม่ต้องเดิน ไม่เหมือนแล้วครับ ประชาชนไม่ชอบกุ้งเบอร์ต้นก็อาจจะลงไปเบอร์ท้ายได้หอยอยู่เบอร์สุดท้ายก็ต้องยิ่งทำดีให้ประชาชนเอง เพราะฉะนั้นประชาชนจะเป็นใหญ่ขึ้น หัวหน้าพรรคจะเล็กลง แล้วพรรคจะฟังเสียงประชาชนมากขึ้นแล้วนี่ตรงนี้มันไปลดเสียงประชาชนตรงไหน วันนี้พรรคการเมืองเต้นกันเป็นการใหญ่โตมโหฬาร ผมก็ไม่แปลกใจเพราะว่าประเทศนี้นักการเมืองเสียงดัง พลเมืองอย่างท่านทั้งหลายเนี่ยไม่มีเสียงหรอก ไม่มีครับ ทีวีเคยเอาไมโครโฟนมาจ่อถามพลเมืองเหล่านี้บ้างไหม พรุ่งนี้เนี่ยผมจะไหว้เลยนะ คุณลองเอาไมโครโฟนมาจ่อถามเขามั่งสิ เขาจะได้เป็นใหญ่ขึ้นบ้าง เพราะว่า นู่นเอาไปจ่อจาตุรนต์ฉายแสงนู่นพงเทพเทพกาญจนานู่นนิพิษอินทรสมบัตินู่น ก็พูดกันอยู่อย่างนั้นนะฮะวนกันอยู่แค่นี้ แล้วสังเกตไหมว่าที่นักการเมืองพูดอ่ะ พูดแต่เรื่องการเข้าสู่อำนาจของตัวการใช้อำนาจของตัว ไม่เคยแยแสเลยว่าพลเมืองจะได้สิทธิ์แค่ไหนได้เสรีภาพแค่ไหน ท่านพี่น้องพ่อแม่พี่น้องครับ สิทธิเสรีภาพนั้น ไม่ได้ได้มาด้วยการเมตตาให้หรอกครับ ท่านต้องเรียกทวงเอา โดยเฉพาะคนที่ทำหน้าที่แทนท่านเนี่ย เขาจะทำตัวแทนที่จะเป็นตัวแทนเขาจะทำตัวเป็นนายท่าน ก็ฝากไว้นะครับว่าสื่อมวลชน ควรจะช่วยกันทำให้พลเมืองเป็นใหญ่ นอกจากนั้นก็มีการให้ออกเสียงประชามตินะครับในหลายเรื่อง แก้ไขหลักการสำคัญพื้นฐานของรัฐธรรมนูญต้องคะแนนเสียงสองในสามในการประชุมร่วมแล้วก็ไปถามประชามติ มีการให้หาประชามติระดับท้องถิ่นได้แล้ว ต่อไปท่านจะ สร้างเขื่อนไม่สร้างเขื่อนนะเขื่อนแก่งเสือเต้นค้านกันเหลือเกิน เอาสิ ต่อไปเนี้ย เอาคนสุโขทัยเอาคนเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ที่เขาอยู่ในเขตมาลงคะแนนเสียงกันว่าเอาไหมเขื่อน ไม่เอาก็จบแต่ถ้าเอาก็จะหยุดพูดไอ้พวกค้านก็จะได้ จะได้ มีสิทธิ์พูดแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ตัดสิน นี่คือมาตรการเดียวข้อที่หนึ่งคือสร้างพลเมืองให้เป็นใหญ่ ทีนี้การเมืองใสสะอาดในสมดุลเนี่ยมีความอะไรบ้างที่น่าดู ผมมีเวลาเหลือสิบนาที ผมก็จะกราบเรียนว่า มันมีสองมาตรการทำให้การเมืองใสสะอาดอันหนึ่งทำให้การเมืองสมดุลอีกอันหนึ่ง การทำให้การเมืองใสสะอาดนั้นเรากำหนดผู้นำการเมืองที่ดีว่าต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไรต้องมีจริยธรรมยังไง แล้วกำหนดไว้เลยว่าพรรคการเมืองต้องมีการบริหารพรรคการเมืองแบบประชาธิปไตย ภายในพรรค คุณจะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยมันต้องส่งโดยฟังเสียงประชาชนไม่ใช่ฟังเสียงนายทุนพรรคหัวหน้าพรรค การบริหารภายในเนี่ยมันต้องให้คนที่เป็นสมาชิกที่เป็นกรรมการบริหารแบบเป็นประชาธิปไตยไม่ใช่หัวหน้าพรรคชี้ซ้ายหันขวาหัน พรรคการเมืองไทยเนี่ยมันคือพรรคของหัวหน้าพรรค เรากำหนดให้มีสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติเป็นคนทำคุณธรรมมาตรฐานคุณธรรมประมวลจริยธรรมขึ้นมา แล้วก็ถ้ามีข้อกล่าวหาว่าผู้ดำรงตำแหน่ง มีความประพฤติผิดจริยธรรมแล้วก็ไต่สวนเลย ถ้าเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีและพบว่าผิดจริง ขึ้นชื่อเอาไว้เอาไปให้ประชาชนลงลงคะแนนเสียงว่าจะถอดถอนไหม ตอนเลือกตั้งทั่วไป หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันไปรอเลือกตั้งทั่วไปเอาประหยัดตังค์นะประหยัดตังค์ ไม่ใช่ผิดทีนึงไปลงคะแนนทีนึงทีนึง สามพัน ล้าน สามพัน ล้านมันก็เยอะไปหน่อยนะ แล้วก็สำนวนเนี่ยบางทีมันก็ทำใช้เวลาหน่อยเพราะต้องให้โอกาสเขาต่อสู้ด้วย กำหนดให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่นต้องแสดงหลักฐานเสียภาษีย้อนหลังสามปีของตัวเองและคู่สมรส เอาจะมาเสียสละเพื่อประเทศชาติแล้วนี่ต้อง โปร่งใสหน่อยเสียภาษีถูกต้องนะ กำหนดให้มีการเปิดเผยการใช้ข้อมูลใช้เงินแผ่นดินของหน่วยงานภาครัฐ ตามไปดูเอกชนที่ทำธุรกรรมกับหน่วยงานภาครัฐได้เพื่อประชาชนตรวจสอบได้ กำหนดให้พลเมืองมีส่วนร่วมในการตรวจสอบทุจริต ใครให้ข้อมูลเบาะแสต้องได้รับความคุ้มครองแต่คนไหนเป็นนักร้องแล้วร้องโดยทุจริต ก็ต้องเล่นงานเหมือนกันนะ ในขณะเดียวกันกกตเนี่ย เมื่อก่อนแกมีอำนาจ ออกกฎเกณฑ์เลือกตั้งใช่ไหม จัดเลือกตั้ง แล้วก็ให้ใบเหลืองใบแดง วันนี้กรรมาธิการบอกว่า กกตเนี่ย ควรจะแยกอำนาจระหว่างคุมเลือกตั้งให้กกต.เป็นคนทำเหมือนเดิมกับการจัดเลือกตั้ง การจัดเลือกตั้งให้คณะกรรมการจัดเลือกตั้ง ซึ่งประกอบด้วยส่วนราชการทั้งหลาย มีกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงเกษตรกระทรวงมหาดไทยมาประชุมกันแล้วก็จัด และให้กกต.คุม หลายคนว่าทำไมไม่ให้กกต.จัดอ่ะ คำตอบคืออย่างนี้ครับ กกต.มีเจ้าหน้าที่แค่ สองพัน เวลาจะจัดจริงต้องใช้คนเป็นล้าน กกต.ก็เลยต้องไปเอามหาดไทยมาช่วยตำรวจมาช่วยกำนันผู้ใหญ่บ้านมาช่วยเกษตรมาช่วย สาธารณสุขอสมมาช่วย แล้วคุณรู้ไหมว่าใครเป็นหัวคะแนนของคนซื้อเสียง ท่านหัวเราะท่านรู้แล้วนะ ก็ไอ้พวกจัดเลือกตั้งที่กกต.ไปเอามาใช้ทั้งนั้นแหละที่เป็นคนถือกระเป๋าไปแจกเงินน่ะ แล้วถามว่ากกต.เคยไปจับไอ้พวกที่มาช่วยตัวเลือกจัดเลือกตั้งไหมจับไม่ได้เพราะถ้าจับมันคือจับตัวเองเข้าใจไหม แสดงว่าตัวเองจัดเลือกตั้งห่วย คนที่มาช่วยตัวจัดเลือกตั้งอยู่ในทีมเดียวกับตัวเป็นคนไปช่วยคนซื้อเสียงเพราะฉะนั้นในอดีตกกต.ก็เลยไปจับแต่ผู้สมัคร กับหัวคะแนนอื่น ความจริงแล้วถ้าจะจับซื้อเสียงให้ได้ มันต้องจับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่กกต.ใช้ด้วย แนวความคิดจึงเกิดขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นอำนาจควบคุมของกกต.เหมือนเดิมกกต.จังหวัดก็อยู่เหมือนเดิมอำนาจยิ่งเพิ่มขึ้นเลยคือสั่งย้ายผู้ว่าได้ถ้าผู้ว่าไม่เป็นกลาง แต่กกต.ต้องจับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่จัดเลือกตั้งแล้วเป็นหัวคะแนนที่ไม่เป็นกลางปปช.ครับปปช.วันนี้มีอำนาจดูแลตั้งแต่ สี่แปด สี่เก้า ที่เป็นผู้อำนวยการกองขึ้นไป คนร่างรัฐธรรมนูญบอกโอ้คดีมันเยอะมากเป็นหลายหมื่นคดีค้างอยู่ ต้องการให้ปปช.มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญใหม่นี้เขียนว่าปปช.ดูเฉพาะ ผู้ดำรงตำแหน่งการเมือง คือคณะรัฐมนตรีทั้งชุดคือสสสวคือผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นก็ฟาดถึงสองแสนแล้วนะ แล้วก็อธิบดีเท่านั้นปลัดกระทรวงเท่านั้น รองลงมาไม่ต้องไปดู เว้นแต่พวกนั้นเป็นตัวการผู้ใช้ผู้สนับสนุนค่อยไปเอาผิด นอกจากนั้นก็ตั้งแผนกคดีวินัยการคลังและงบประมาณขึ้นในศาลปกครองเพื่อจะจัดการนโยบาย ที่เอาเงินแผ่นดินไปก่อให้เกิดความเสียหายบางอย่างมากมาย อันนี้ก็จะเป็นศาลใหม่ที่เกิดขึ้น แต่ต้องเป็นศาลที่ให้อำนาจ ในลักษณะที่ไม่ไปขัดขวางการบริหารราชการแผ่นดิน ของรัฐบาล แล้วก็มีการตรวจสอบภาคพลเมือง ที่เรียกว่าทำให้การเมืองใสสะอาดก็มีมาตรการตั้งเก้าอย่างเพิ่มขึ้นจากรัฐธรรมนูญก่อนๆ ทำให้การเมืองสมดุล มีมาตรการอีกเก้าประการครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ ทำให้ความสมดุลเกิดขึ้นระหว่างการเมืองของนักการเมืองในรัฐบาลและในสภากับการเมืองภาคพลเมืองที่แท้จริง โดยกระบวนการทำให้พลเมืองเป็นใหญ่ขึ้นในทางการเมือง นี่คือความสมดุลข้อแรก ประชาธิปไตยไม่ใช่ประชาธิปไตยทางตัวแทนอีกต่อไป มันไม่เหมือนเมื่อ แปดสิบปีที่แล้ว แปดสิบปีที่แล้วกว่าผู้แทนราษฎร กว่าราษฎรที่อยู่แม่ฮ่องสอนจะมาถึงกรุงเทพเนี่ยใช้เวลาเดินทางกันเท่าไหร่ กว่าจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในกรุงเทพเนี่ยบางบางทีต้องไปเป็นเดือนถูกไหม วันนี้ประเทศไทยรู้ไหมไปก้าวหน้ามากเลย ประชาชนชาวไทยมีซิมการ์ดอยู่ในมือหนึ่งล้าน หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งล้านหนึ่งร้อยเอ็ดล้าน คนมีหกสิบห้าล้านซิมการ์ดหนึ่งร้อยเอ็ดล้านนี่ไม่ใช่ธรรมดา เพราะฉะนั้น การเมืองภาคพลเมืองเกิดได้แล้วครับ ข้อที่สอง เราสร้างความสมดุลระหว่างสภาผู้แทนราษฎรกับวุฒิสภาสภาล่างกับสภาบน เมืองไทยนี่ใช้ระบบสองสภามาตลอดถ้ามีสภาเดียวก็ปีสองสี่เจ็ดห้า กับปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า แต่สภาเดียวก็มีสมาชิกสองประเภทนะคือเลือกตั้งครึ่งแต่งตั้งครึ่ง ส่วนใหญ่นะสองสภา แต่การมีสองสภาเนี่ย หลายคนบอกว่าทำไมต้องสองสภาสภาเดียวก็พอประหยัดด้วย คำตอบก็คือว่าถ้ามีสภาเดียวนะมันรถด่วนขบวน วิ่งเร็วนะ แล้วถ้ากระแสมาหรือพรรคการเมืองเสียงข้างมากจะเอายังไงนะ ทีเดียวจบ ลองนึกถึงกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับที่แล้วก็แล้วกันที่ถ้าไม่มีวุฒิสภานะ ยกมือกันตอนตีสี่อ่ะจบไปแล้ว จบไปแล้ว เพราะฉะนั้นสองสภาทีนี้เมื่อจะมีสองสภาแล้วคำถามก็คือว่า คุณจะให้สภาล่างเลือกสภาบนก็เลือกตั้ง แล้วมีทำไมสองสภาก็สภาบนก็มาจากการเมืองอีกอ่ะ มันก็เป็นภาพสะท้อนของสภาล่าง เพราะฉะนั้นต้องทำให้สองสภานี้มีอยู่ก็จริงแต่ต่างกัน สภาผู้แทนราษฎรก็จะมาจากการเลือกตั้ง ของประชาชนพลเมือง แล้วก็พรรคการเมืองก็ส่งผู้แทนของตัวไปหาเสียง แล้วก็อำนาจสูงสุดจะอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรนี่แหละลงคะแนนเสียงตั้งนายกก็อยู่ในนี้ลงโดยเปิดเผย ไม่มีตรงไหนนะว่าที่บอกว่านายกคนนอก ไปอ่านร่างรัฐธรรมนูญดูสิครับ เขียนไว้ชัดเลยว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีให้ทำในสภาผู้แทนราษฎรโดยการลงมติโดยเปิดเผย และคนที่นำทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนี่คือประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานสภาผู้แทนราษฎรมาจากไหนอ่ะ เขาไม่ได้เหาะมาจากฟ้าแล้วมาประดิษฐานลงในสภาผู้แทนนะ มันเป็นคนของพรรคเสียงข้างมากที่สุดในสภานะใช่ไหม ถ้าผู้แทนราษฎรและคนของพรรคเสียงข้างมากที่สุด จะไปเอาคนนอกมาเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ ลองคิดดูก็แล้วกันสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติของผมนั่งอยู่ตรงนี้หลายท่านนะ ตอนเราเลือกกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญจำได้ไหมยี่สิบคนนะ ผมลุกขึ้นยืนเสนอว่าให้ไปเอาคู่ขัดแย้งมาสักห้าคนสิบห้าคนเป็นสมาชิกสปช.เขายกมือเป็นเอกฉันท์เลยว่าเขาไม่เอาคนนอกเขาจะเอาแต่พวกเขากันเองยี่สิบคน นี่ขนาดไม่ใช่ตำแหน่งนายกนะ แล้วสสจะไปเลือกคนนอกมาทำไมแล้วเลือกโดยเปิดเผยด้วย แล้วถามว่าทำไมกรรมาธิการยกร่างไม่เขียนใช่หรือว่าคนที่จะเป็นนายกต้องมาจากสสเอาก็เขียนมาแล้วแล้วผลสุดท้ายต้องฉีกรัฐธรรมนูญใช่ไหมล่ะวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม เพราะไม่มีสภา หาทางออกไม่ได้ ทุกคนก็อยากเอานายกคนนอกสิ่งแรกที่คนไทยทำคือ มาตราเจ็ดไปขอพระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าอยู่หัวก็มีพระราชดำรัสในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ว่าข้าพเจ้าต้องทำตามรัฐธรรมนูญคือท่านต้องทรงทำตามรัฐธรรมนูญ ท่านจะเที่ยวทรงตั้งใครตามอำเภอพระราชฤทัยไม่ได้ท่านไม่เคยทำผิดรัฐธรรมนูญ รับสั่งว่ามาตราเจ็ดมั่วมั่ว ที่คุณเห็นไหม ไปกวนท่านอ่ะ อ้าวพอกวนท่านท่านไม่ยอม เพราะท่านบอกผิดรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญเขียนว่านายกต้องเป็นสสนะ ไม่มีทางอยู่ คุณประยุทธ์ก็ถาม เชิญฝ่ายการเมืองมาออกไหม คือถ้าออกทั้งหมดนะ วุฒิสภาเขาก็จะได้ไปกราบบังคมทูลเอาคนนอกมา รัฐมนตรียุติธรรมวันนั้น บอกไม่ออก ไม่ออกก็อยู่ต่ออยู่ต่อประชาชนรับไม่ได้คุณประยุทธ์แกก็เลยบอกว่าเอาถ้างั้นก็ แอนแอน ต้องฉีกรัฐธรรมนูญกันอีกเหรอ เพราะฉะนั้นการไม่กำหนดเอาไว้ว่า นายกต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นแต่กำหนดสองล็อกว่าล็อกที่หนึ่ง คนนำขึ้นกราบบังคมทูลเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นคนของพรรคเสียงข้างมากและสองสภาผู้แทนราษฎรต้องลงมติเลือกโดยเปิดเผยในสภาผู้แทนราษฎร มันจะเกิดเหตุอย่างในปีสามห้า คราวพลเอกสุจินดาไม่ได้ คนที่ศึกษาการเมืองไทยจะพบว่าตอนนั้นที่มันเกิดเหตุเพราะว่า วิธีตั้งนายกก็ตั้งไงคุณรู้ไหม หนึ่งประธานรัฐสภาคือประธานวุฒิ มาจากการแต่งตั้ง สองวิธีหานายกเนี่ย เขาไปขอจดหมายหัวหน้าพรรคมาทีละคน คุณบรรหาร เซ็นมาในนามพรรค ชาติไทยสมมตินะ ชาติไทยมีคะแนนเสียงอยู่ห้าสิบเสียงสนับสนุนพลเอกเปรม ไปหามาอีกคนหนึ่ง สมมุติว่า ท่านพิชัยรัตตกุลเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เซ็นมาอีกว่าสสพรรคประชาธิปัตย์มีอยู่ร้อยคนสนับสนุนพลเอกเปรม พอรวมกันได้เกินครึ่งก็เอาจดหมายเหล่านั้นแนบท้ายทำคำกราบบังคมทูลถึงพระเจ้าอยู่หัวโดยคนซึ่งเป็นประธานวุฒิสภาที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งว่าขอเดชะ บัดนี้ข้าพเจ้าได้สอบถามหัวหน้าพรรคการเมืองซึ่งมีเสียงเกินครึ่งแล้วเห็นควรสนับสนุนนายกเป็นนายก สภาไม่เกี่ยวเลย จึงได้พลเอกสุจินดาจำได้ไหม ตอนแรกจำได้ไหมคุณณรงค์พ่อเลี้ยงณรงค์ หัวหน้าพรรคสามัคคีธรรมแล้วบังเอิญ อเมริกาไม่ให้วีซ่าเข้าประเทศก็เลย ถอยตัวถอย พอถอยปั๊บ พรรคร่วมรัฐบาลเสนอชื่อพลอากาศเอกสมบุญละหงผู้ล่วงลับจำได้ไหมคุณอาทิตย์อุไรรัตน์เป็น ประธานสภา เซ็นกันเข้าไปเลยนะไม่ได้โหวตกันในสภาผู้แทนนะมีจดหมายสนับสนุน คุณอาทิตย์เอาเข้าไปถึงในวัง เอ๊ะคนมันยี้กันนะ ท่านก็เปลี่ยนจดหมาย พิมพ์เอาชื่อคุณอานันท์ใส่ คุณอานันท์นะไม่ได้เป็นสสนะ พลอากาศเอกสมบุญละหงนะเป็นสสนะ คุณอาทิตย์ทูลเกล้าคุณอานันท์ คนที่เรียกร้องให้สสเป็นนายกชัยโย ในขณะที่ยอมตายกันจำได้ไหมพฤษภาสามห้านะเพื่อให้แก้รัฐธรรมนูญว่าสสเท่านั้นเป็นนายก พอเขานำสสคนแรก ไม่เอา สสคนที่สอง ก็ไม่เอา พอก็เอาคนนอกที่ไม่ใช่สสมาเฮ นี่คือคนไทยนะ แล้วไม่รู้จะเอาอะไร รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเขียนบอกเลยว่า คนนำความทูลเกล้านั้นคือประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นคนของพรรคเสียงข้างมากและต้องลงมติในสภา เพราะฉะนั้น ขอโทษนะท่านที่เคารพอย่าไปฟัง นักการเมืองที่เอาข้อยกเว้นในเวลาที่มีวิกฤตเนี่ย ขึ้นมาพูดกลายเป็นหลัก แล้วตีสส นายกคนนอกนายกคนนอก ผมไปพูดให้ทูต อี ยู ยี่สิบกว่าประเทศฟัง รู้ไหมพอผมอธิบายให้เขาฟังเสร็จแปลตัวบทให้เขาฟัง ทูตเยอรมันมันบอกไงรู้ไหม บ้านมันรัฐธรรมนูญก็เขียนเหมือนบ้านเราเนี่ย แล้วมันก็แปลกใจว่าทำไมนักการเมืองไทยมาพูดถึงนายกคนนอกก็ในเมื่อ คนเลือกคือสสคนนำความกับองค์คือคือ ประธานสภาผู้แทนที่มาจากสสพรรค ที่ใหญ่ที่สุด แต่ทำไมไม่เขียนให้เป็นสสคำตอบก็คือว่า ถ้า บ้านเมืองมันไม่มีทางออก แล้วทุกพรรค พร้อมใจกันนะ ไปเชิญคนนอกมาเป็น ไม่ต้องฉีกรัฐธรรมนูญไม่ต้องแก้รัฐธรรมนูญ หลายคนบอกว่าอ้าวทำไมไม่เขียนเส้ชัดล่ะ ว่า เกิดวิกฤตถึงไปเชิญคนนอกมาได้ผมก็บอกว่าเขียนได้แต่ว่ามันจะเกิดวิกฤตซ้อนวิกฤต ทะเลาะกันอีกหนึ่งเดือนว่าอะไรคือวิกฤตและผลสุดท้ายไปให้ศาลตีความศาลก็ต้องใช้เวลาอีกหนึ่งเดือนระหว่างนั้นน่ะตีกันไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ ท่านเข้าใจที่ผมอธิบายใช่ไหมเพราะฉะนั้น วิจารณ์มากก็อาจจะมีการปรับ อาจจะมีการปรับได้ ฟังจนวินาทีสุดท้ายนั่นแหละยกตัวอย่างเช่น ถ้าเลือกคนที่เป็นสสคุณก็ใช้เสียงเกินครึ่ง แต่ถ้าเลือกคนที่ไม่ใช่สสคุณก็ต้องใช้เสียงสองในสาม อย่างนี้รับได้ไหม ท่านไปคิดนะ วุฒิสภา เมื่อ